เพื่อนๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ต้องบอกว่ามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาจับเอ่อ
<laughs> เจอกันอีกแล้ว
Exciter หนึ่งร้อยห้าห้านะครับหนึ่งห้าห้า
หนึ่งห้าห้า ครับ อืม
จริงๆผมอะ ในช่องผมอะ ขี่ Exciter มาแทบทุกจะรูปรูปแบบเลยพี่
อ่า
ไม่ว่าจะขี่ท่องเที่ยว
อืมเดินทางไกล
เออเอาไปขึ้น
dyno test
Dyno Test
อ่าขี่ในเมือง
ขี่ประหยัดน้ำมันด้วย
อ่าเออประหยัดน้ำมันด้วยใช่
ดูว่า ถังหนึ่งเขาวิ่งถึงไหน
อ่า
และวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ต้องบอกว่าเอา Exciter หนึ่งห้าห้า เนี่ยมาขี่ในสนาม
ใช่ถูกต้อง
เป็นโปรเจกต์ที่เราคุยกันไว้
ใช่
นานพอสมควรแล้วจริงๆมีอีกโปรเจกต์ด้วยแต่วันนี้ไม่น่าจะทันละ
อืม
นะครับ เพราะว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้ ที่ทำออกมาให้เพื่อนๆได้ชมเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆน่ะได้รับทราบว่าเออขี่น้ำมันถังหนึ่งแล้วเป็นยังไงถ้าขี่ออกต่างจังหวัดแล้วจะเป็นยังไง
อืม อ่าฮะ
แล้ววันนี้จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของสาย racing เลยนะ
ใช่
ที่บางคนอาจจะแบบเฮ้ยอยากจะมาขี่ในสนาม
คือ ต้องบอกก่อนว่า Exciter เนี่ยมันจริงๆแล้วเนี่ยเป็นรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานได้ทั้งในเมือง
ครับ
นะครับ แล้วก็ทั้งเดินทางไกล
ใช่พี่
นะครับ
ก็ไปได้
หลายๆคนในที่มาดูในช่องทั้งเราทั้งคู่นะ
ครับ
มีคอมเมนต์บอกว่าเออเขาใช้เดินทางไกลได้แล้วก็โอ้โห ดีมากได้ดีมากอะไรเงี้ย
ครับ ดีมากเลยอันนี้เป็นข้อมูลที่เพื่อนๆน่ะก็มีการ
อืม
feedback กลับมาเราจะได้รู้ว่าอ๋อเพื่อนๆเอาไปขี่แล้วเป็นแบบนี้
ใช่ อ่า ใช่
นะครับ
แล้วก็เหลือแต่แค่ขี่ในสนามนี่แหละที่หลายๆคนก็ไม่มีโอกาสได้มาขี่
ใช่
แล้วก็เหมือนกับว่าให้เราลองมาขี่ดูให้ดูซิว่าเป็นยังไง
ใช่ครับ
นะครับ
วันนี้ต้องบอกว่าเอ่อขี่จริงๆอะขี่กันสามคน
นะฮะ
นะครับมีผม Stop Bike แล้วก็มีพี่สันแห่ง
นะฮะ
Rider Focus แล้วก็มีเขมรัตจาก
เข็มรัด
เค เอส แอล Riding Skill ที่เอ่อได้ขี่กัน
นะฮะ
ถ้า ฟังกันแบบสามคนลุมหนึ่งอ่ะจะเป็นยังไงไป ดูได้ที่ช่อง
หรือเรียกโฟกัส ครับ
Rider Focus ครับ
นี่มันเดินผ่านนะครับไม่รู้ว่ามีตัวตนอยู่นะครับโอ้โห ขโมยซีนกันชัดๆ
ด้วยมิติของตัวรถเนี่ยต้องบอกว่า เอ่อ Exciter หนึ่งห้าห้าเนี่ยเขามีการออกแบบการดีไซน์ท่านั่งอ่ะที่เป็นสปอร์ตอยู่แล้วถ้าใครเคยดูคลิปเราที่ไปรีวิวอะพี่
ใช่
จะเห็นว่า
ต้องให้ดูเลย
เวลานั่งอ่ะ ช่วงบนอ่ะจะค่อนข้างสปอร์ตมาก อันนี้คนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
หกสิบแปด
หกสิบแปดตีถ้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอะ
นะ อืม
นะครับเวลานั่งนะครับขี่แล้วมันจะก้มนิดนึง
ก้มนิดหนึ่งอืม
เหมือนกันผมเวลานั่งผมขี่ก็จะก้มนิดนึงเพราะฉะนั้นพอเวลามาขี่ในสนามเนี่ย แน่นอนเราต้องมีการปรับหาหามิติทั้งคนขี่และตัวรถให้มัน match กันนะครับวันนี้พี่สันขี่ไปสองรอบเหมือนกัน
ครับ
วันนี้สภาพอากาศโคตรร้อนเลยนะ
ร้อนมาก
โคตรร้อนแล้วก็ลายสนามการลายสนามของเขาวันนี้นะครับ
นะ
เป็นลายของเอ่อโกคาร์ทนะครับวันนี้คือเราต้องขี่สลับกับโกคาร์ท
โกคาร์ท ใช่
ฉะนั้นรูปแบบสนามจะจะค่อนข้างที่จะเป็นโค้งที่ ขี่ยากนิดนึงขี่ยากใช่ใช้แคบด้วย
ขี่ยาก แคบ อืม
นะครับฉะนั้นเราจึงต้องหา วิธีการขี่ position การขี่
position อ่าตำแหน่งการขี่
ออกมาให้ได้
ใช่ฮะ
แต่ว่าก็ต้องบอกว่าตัว Exciter หนึ่งห้าห้าเนี่ยเป็นรถที่หาตำแหน่งได้ไม่ยาก
ใช่ครับ
แค่นั้นเองนะครับเพราะว่าด้วย body ของตัวรถเขาอะ
คืออย่างถ้าปกติเราใช้งานครับเราก็นั่งแบบประมาณอย่างนี้นะครับแต่พอเรามาขี่สนามปุ๊บแค่เราถอยเท้าขึ้นมาถอยก้นมานิดนึงนะครับ
อืม อืม
คือตำแหน่งของแฮนด์เนี่ยเขากดลงอยู่แล้ว
ครับ
โน้มตัวลงมาก็เรียบร้อย
กดด้วยแล้วไม่กว้างด้วย
ใช่ ครับ
เป็นช่วงแฮนด์ที่แคบ นะครับ
ก็
เนี่ยนะเวลาการขี่
ย้ายก้นนิดหน่อย
ใช่ครับ วันนี้นะครับพี่สารขี่แล้ว feeling การขี่ รู้สึกว่าเป็นไงบ้างพี่รู้สึกว่า control ยากไหมหรือว่า
ก็ คือรถยังไม่ต้องปรับไปเลย
ครับ
มีแต่เราปรับเข้าหารถนิดเดียวเท่านั้นเอง
ฮะ
นะครับอย่างที่ปองบอกแหละคือปรับหาตำแหน่งหา position การขี่ได้เพราะว่าทั้ง สภาพเครื่องยนต์ทั้งช่วงล่างทั้งยางทั้ง position ของรถเนี่ยกับสนามเล็กๆอย่างนี้นะมันมันมัน control ง่าย
ครับ
นะครับแล้วอย่างวันนี้ ตอนที่ผมขี่มันมีช่วงหนึ่งที่ มัน over ไปนิดนึง
ครับ
รถก็มีอาการเปิดคันเร่งเร็วไปหน่อยในโค้งอ่ะ
อืม ครับ
แต่ก็ มันสามารถที่จะแก้อาการกลับมาอ่า
ไปรอดนะไปรอดนะเฮ้ยผมก็มีล้นเหมือนกัน
เพื่อกลับมาแล้วมันกลับมาได้ง่ายนะครับ
ครับ
ถ้าจะมีจริงๆแล้วถามว่าติดอยู่เรื่องเดียวถ้ามาขี่สนามนะครับก็คือตำแหน่งของพักเท้า
ครับ
ที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับสนามนะครับ
ครับอืม
วันนี้เราเราก็เลยนะครับ ทำลายไปเยอะ
<laughs> ทำลายไปเยอะ
นะครับ นะครับก็จะเห็นว่า
นี่หายไปเยอะเลยนะ
หายไปเยอะนะฮะ
เนี่ยหายไปเยอะเลยนะ นี่ล่อข้างล่างแถมไปอีกครับ
คือถ้าเกิดว่าเนี่ยมันถอยมาอีกสักนิดนึงอย่างเงี้ย
ฉะนั้นใช่
นะครับ ถอยไปอีกนิดอย่างเงี้ยสูงนิดเนี่ยมันจะโอ้โห
มันจะพอดีมากนี่มันก็
control รถได้สบายเลย
มันก็เกือบไปพักเท้าหลังเอาอยู่เหมือนกันนะแต่ทีนี้เราไม่สามารถที่จะไปคาอยู่ที่พักเท้าได้เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนเกียร์แล้วก็เบรก
ใช่ใช่ อ่า ใช่ครับ
นะครับ ช่วงล่าง
happy ประทับใจครับอย่างที่บอกครับพอรถมีอาการปุ๊บเราแก้อาการได้โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องกังวลเลย
ครับ
นะครับ ก็เลย เฮ้ยมันก็
เป็นรถหาที่หาง่ายนะ
นะขี่สนุกนะรถตลาด
ครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
ถอดกระจกอย่างเดียว
นะ
แล้วก็มาขี่
ครับ
นะครับ
สำหรับตัวผมเองพอรู้ว่าจะมาขี่ที่เนี่ยอันดับแรกเลยก็เซ็ตลมยางมาให้เพื่อนๆ
อ่าฮะ
ไม่ได้เซ็ตลมยางให้เพื่อนเออเซ็ตลมยางมาให้เพื่อนๆได้ก็คือเซ็ตไว้ที่ยี่สิบแปด สามสิบ
อ่าฮะ
นะครับเพราะว่ามันจะได้ขี่ในสนามที่ที่ปลอดภัยมากขึ้นนะครับเพราะว่าก็บอกเพื่อนๆไว้ไว้ก่อนเลยเผื่อว่าเพื่อนๆจะเอาข้อมูลตัวนี้ไปไปใช้ก็ได้นะครับก็คือเติมลมยางขนาดเข็มก็หนักหนักเจ็ดสิบ
อือฮึ
ได้นะพี่ก็หนัก
อ่า หกสิบห้า
ไม่ถึงหกสิบห้าไม่ถึงด้วย โอ้เจ็ด
ขึ้นมาแล้วสองกิโลยอมรับมาเถอะ
เอาพี่สันหนักอะไร
หกสิบห้าครับ
หกสิบห้าผมก็หนักประมาณห้าแปดนะครับ ก็ คำนวณค่าเฉลี่ยแล้วเอ้ยน่าจะใช้ลมยางประมาณนี้นะนะครับแล้วก็โซ่ก็โซ่เดิมๆก็มีแค่หยอดหล่อลื่นมาแค่นั้นเอง
อ่า ที่บอกว่า ต้องปรับลมยางเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจำเป็นมากนะสำหรับการขี่สนาม
ครับ
นะครับรถที่เราใช้เบรกหนักๆนะครับเลี้ยวเกือบตลอดเวลา
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็รถที่ขี่นานๆแล้วมันร้อน
ครับ
นะครับยางมันร้อนนะครับถ้าถ้ายางที่แบบคุณภาพ
ครับ
ต่ำๆมันก็ไม่สามารถที่เอาอยู่ได้หรอก
ใช่เวลา
ดูสภาพยางครับที่เราใช้กัน
วันนี้เผาไป
นะครับ
เผาเม็กซิสนะครับ
เนี่ยครับ
เนี่ยเผาไป
นี่ครับสามคนหวดกันไป
แล้ว คือ วันนี้ดอกยางด้านขวาจะไปเยอะเพราะว่าโค้งขวาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
นะฮะ
เนี่ยสภาพยางยางหลังๆนี่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ขอบสิบเจ็ดก็เล่นไปเต็มเหนียวเหมือนกันเอาจริงนะยางตัวนี้ที่ผมขี่ในท้องถนนน่ะ ผมบอกตรงๆเลยนะผมไม่มั่นใจ
อืม
ผมรู้สึกว่า มันขี่แล้วมัน ขี่ยังไงก็ไม่มั่นใจแต่วันนี้พอมาได้ขี่ในสนามอ่ะ มันปลดล็อกผมออกทันทีเลย
ใช่
ผมรู้สึกว่าเฮ้ย แม็กซิสมาขี่ในสนามแบบนี้เฮ้ยไปรอดเหมือนกัน
แต่วันนี้โชคดีอะไรอย่างไหมที่พี่ขี่
ฮะ
คือเขมมาปองขี่ก่อนไง
ใช่
แล้วพี่เห็นไงเฮ้ยมันไปได้ดีว่ะโอเคแล้วยางรอดแล้วอะไรอย่างงี้
อ่ะรอด
<laughs> ก็เลยไม่กลัว
ครับในอีกอย่างหนึ่งที่ผมเจอก็คือในเรื่องของช่วงล่างเขา นะครับเอ่อช่วงล่างหลายรอบแหละที่โอเคลายผมไม่ได้แม่นหรอกเพราะว่านานๆก็ขี่ทีสนามนี้นานๆก็มาขี่ด้วยอาศัยว่า
อ่า
เข้าโค้งแล้ว เข้าโค้งแล้วมันสามารถเดินออกได้
อืม
ซึ่งโค้งส่วนใหญ่ถ้าเป็นโค้งกว้างอ่ะผมจะใช้อยู่ประมาณเกียร์สามนะครับเกียร์สามแล้วก็ไหลแล้วก็เดินค่อยเดินออกผมไม่ได้ไม่ได้เค้นรถไม่ได้ใช้รอบเครื่องยนต์ที่สูง
อืม อืม
นะครับ เอ่อเพราะว่าขี่แบบนี้เหมือนกับเรามาขี่เพื่อออกกำลังกายมาเคาะสนิมแล้วก็มาหาข้อมูลของตัวรถนะครับก็ขี่อยู่ประมาณเกียร์สามนี่แหละ
อ๋อ
นอกจาก โค้งแคบที่ผมอาจจะต้องลงมาถึงเกียร์สองนะครับในจังหวะของเครื่องยนต์ที่ ที่ผมต้องเค้นออกไปเนี่ย เอ่อด้วยเทคโนโลยีของลูกสูบไดเอลซีก็ดีนะครับ วี วี เอ ก็ดี
อืม
นะครับเอ่อการใช้รอบส่วนใหญ่ผมจะรอบต้นรอบกลางมากกว่า
ใช่
เอ่อจากที่สัมผัสมาเนี่ยรอบเครื่องยนต์เขามีการตอบสนองการขับขี่ของเราได้ดีทีเดียวนะครับบวกกับเอ่อช่วงล่างและยางของเขาอ่ะต้องบอกว่าโดยเฉพาะช่วงล่างอ่ะผมค่อนข้างที่จะให้ให้ให้ภาษีเขาค่อนข้างเยอะเพราะว่ามีหลายจังหวะเองที่ผมอ่ะเออก็โอเวอร์ไป
อ่า นะ
มันก็เอ้ยมันไปได้เว้ย
อ่าแต่มันมันมันคือถ้าเป็นรถที่
นะครับ
control ยากเนี่ยเวลาเสียอาการปุ๊บเนี่ย
มันจะแก้ยาก
มันจะแก้ยาก
ครับ
แต่เนี่ยอย่างที่บอกอะสนามที่มันต้องโอ้โหพลิกเร็วมาก
ใช่ครับ
นะครับโค้งตลอดแต่ว่า
แล้วต้องบอกว่า ได้เปรียบมากเลยเพราะว่าในช่วงจังหวะที่พลิกโค้งเร็วๆเนี่ย ช่วงล่างเขา support มาค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าจังหวะที่เราต้องพลิกจากซ้ายไปขวาเลยอย่างเงี้ย
อืม นะฮะ
รถเขาไม่ได้มีอาการที่ต้องอาการย้วยหรือว่าโช้คสับหรือโช้คดีดให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมันตกใจ
อ่า ใช่
นะครับโดยเฉพาะอย่างโค้งกว้างๆมาแล้วต้อง เลี้ยวหักศอกเลยอะแล้วก็พับขวาออกมาอีกทีค่อยๆเดินคันเร่งไปนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้รอบเครื่องยนต์สูงมากนักนะครับก็พยายามใช้ทักษะที่จะคุมรถให้อยู่ซึ่งก็ต้องบอกว่าจุดเด่นของเขาตรงเนี้ย เอ่อช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นทีเดียว นะครับ รอบเครื่องยนต์โอเคแน่นอนตอบสนองมาได้ดีการการต่อเนื่องของของเกียร์และรอบเครื่องยนต์เนี่ยเออมันมีความ
นะฮะ
smooth มีความต่อเนื่องกัน
ใช่
นะครับ ก็วันนี้ก็เล่นไปสองรอบนี่แหละก็ เล่นเอา เหงื่อไหลไคลย้อยพอสมควร
แต่ก็กลายเป็นว่าพอยิ่งขี่ยิ่งสนุกนะ
ใช่ครับ
ยิ่งขี่ยิ่งสนุก
ยิ่งขี่สนุกที่ไม่สนุกอย่างเดียวพอหลายรอบปุ๊บรู้สึกเหนื่อย
อืม อ่าหมดแรงครับ
หมดแรง พอหมดแรงพอเริ่มว่าคุมรถไม่เป็นทิศเป็นทางแล้วพอดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับนี่ก็เป็นจุดเด่นของตัวรถ
<laughs> อ่า ใช่
เอ่อ Exciter หนึ่งห้าห้า ที่เราเอามาขี่ในสนามกันในวันนี้นะครับ
อ่าฮะ ก็นำข้อมูลข้อมูลมาฝากกันเนาะ
ก็ ใช่ครับก็เอาข้อมูลมาฝากกัน นะครับ เป็นอีก feel หนึ่ง
อืม
เป็นอีก feel หนึ่งสำหรับการขับขี่ในสนามเพื่อเพื่อนๆอยากจะเอารถ เอ่อ Exciter เนี่ยมาขี่ในสนาม
อ่า
นะครับผมคิดว่าน่าน่าจะเป็นอีกความสนุกหนึ่งที่สามารถเอามาขี่ได้นะครับก็น่าจะเป็น
ครับ
ถ้าจะเปลี่ยนก็แค่อย่างที่คุยกันไปในคลิปของพี่สันแล้วก็คือ
คือพักเท้า
พักเท้าแค่นั้นเองนะครับหรือจะมาอย่างนี้ก็ได้นะ
นะครับ อืม
มาอย่างนี้ก็ได้มาแบบ มา ด้วนๆ
เดิมๆนี่แหละมาเลยอ่า
เดิมๆนี่แหละ ใช่มาเดิมๆนี่แหละขี่ได้เหมือนกันมาขี่ออกกำลังกายมาขี่ข้อสนิมกันนะครับก็เป็นอีก
นะครับ อ่าฮะ
อีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
นะฮะวันนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับเราสองคนที่เอาข้อมูล Exciter ในสนาม มาฝากกัน
อ่าครับผม
รอคลิปต่อไปครับจะเป็นตัวไหนที่จะมาขี่ในสนามไหมหรือจะเป็นรูปแบบไหน
อ่า
ฝากติดตามครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของเอ่อพี่สันเอง
ครับ
เอ่อ Rider Focus นะครับทางของเขมรัตเอง
Rider Focus ครับ
เค เอสแอล
โอเค
Riding Skill แล้วก็ของผมเอง Stop Bike ก็จะเอาข้อมูลรถมาฝากกันและ feeling ในการขับขี่ ของรถแต่ละประเภทมาฝากกันในวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ